สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอล นัดกระชับมิตรนะครับ เป็นเกมศึกแห่งศักดิ์ศรีครับเป็นเกมที่เรียกกันว่า สงครามกุหลาบนะครับ หรือใส่กันว่า Rose the War นะครับ Manchester United พบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมาดูรายชื่อ11ตัวจริงครับเริ่มฝั่งแมนยูไนเต็ดก่อนนะครับผู้รักษาประตูเป็นซิโอโรเมโรครับแผงหลังก็จะมีวิกเตอร์ลินเดอร์และฟิลโจน ลุคชอแอสซิอย่างตรงกลางเป็นมิยามาติสสกอตแม็กโทมิเนควรมาตา ตัวรุกครับก็จะมีแดเนียลเจมส์ที่ได้มาใหม่นะครับอันโตนี่มาเซียลและโรเมโลลูกากูครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเป็นกิโกคาซิยาแผงหลังก็มีคูเปอร์เจนสันเดนตัน ไอริงตรงกลางเป็น บิสคิลฟิลิป ลูเฟ่ ตัวรุกก็เป็นแบโลโปโลฮานาเดสและแบมฟอร์ดนะครับ อ้าวลูกากูโดน แล้วเปิด บอลออกข้างก่อนครับ เหมือนจะได้เตะมุมนะครับลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดนะครับ ควรมาต้าจะเป็นคนเปิดครับ ควรมาต้าเปิดมาลูกากูขึ้นแต่ไม่เข้ากรอบครับ โอกาสแรกของ Manchester United ครับ แล้วควรมาต้าเปิดขึ้นมาขึ้นคนเดียวครับลูกากู แต่บอลหลุดกรอบออกไปครับ คาซิยามาที่คูเปอร์ เตนตัน ให้ฟิลิปส์ มาที่ รูเฟ่ ไหลให้ที่เดนตัน จับไม่อยู่แล้วแอสซิยังหวดออกไปครับ มาต้าเปิดยาวมาให้ที่มาเซียล แล้วเปิดติดมาเซียลยังได้แล้วเปิดลูกนี้ คาซิยาก็ รับติดมือแล้วครับ อ้าว ก็ยังลุยไม่ได้ครับลีส มาติดเปิดนี้ไม่แม่นครับเดนตอนให้มาลูเฟ่ แม้ถ้าในสมัยก่อนเนี่ยคู่นี้เจอกันเมื่อไรนี่สนุกเมื่อนั้นแหละครับ แต่ตอนนี้ลีสก็ตก ไปในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ โดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ใช่มีคู่อริเพียงแค่ ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้นะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ คู่รักคู่แค้นตลอดกาลนะครับ แบมฟอร์ดมาที่เฮเดเดส เดนตอนวางข้ามไปลุกชอมงดักไม่ได้บอลที่ลินเดอร์เลฟ อ้าว บอลที่แบมฟอร์ดเปิดมาลึกครับบอลไปถึงโรเมโรเคลื่องออกมาครับ ไม่แม่นแล้ว เปิดจ่ายเสียครับบอลอยู่ที่มาเซียล ไหลทะลุช่องบอลลึกครับไปถึงฮิโกอาซียา คาซียาวางยาวครับ บาโรให้ที่ไอริงวาง ไม่แม่นอีกแล้วเดลเลฟให้ เปิดขึ้นมาครับสกอตต์เมโทเมเน่ให้ลูกชอลูกาโกครับจ่ายติด เดอเฟ่ ฟิลิปส์ เกมกระชับมิตรล่าสุดของแมนยูไนเต็ดนี่ ก็คือการ เอาชนะเพิร์ธกลอรี่ได้นะครับ 2-0 เพิร์ธกลอรี่นี่เป็นทีมจาก เอลีกครับลีกของออสเตรเลีย ไอดิ้งให้บาโล เฮอร์นันเดส จ่ายลูกนี้บอลไปถึงลูกชอครับลินเดเลฟวางยาวมา แดเนียลเจมส์ไหลให้สกอตต์เมกโทมิเน่แล้วหลุดแล้วครับโอ้โหแล้วซ้ำเข้าไปครับโดยทางมาเซียล ว่า 1-0 ครับแมนยูไนเต็ดขึ้นนำครับ จากแอนโทนีมาเซียลครับ จังหวะที่สกอตต์แมคโทมิเน่หลุดขึ้นไปครับแล้วบอลทะลักมาเข้าเท้าใส่มาเซียลครับโล่งๆยิงเข้าไปครับ ครับแมนยูไนเต็ดขึ้นนำครับ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับ จังหวะการบอลยาว เจมส์เอาได้แล้วดูครับ แม่เหมือนมีตาหลังครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ สไลด์ให้ด้านขวาครับโอ้โหคือ แม่มาเซียลก็ เห็นแล้วก็แปเข้าไปโล่งๆครับโอ้สกอตต์แม็กโทมิเน่ แม่ ตอนแรกเหมือนจะโดนบล็อกครับที่ไหนได้เป็นสไลด์ ให้ มาซีเอลนะครับ 1-0 ครับ ตกชอทุ่มมาครับ แดเนียลเจมส์ นี่ก็ ย้ายมาจากสวอนซีซิตี้นะครับ ลีกแชมเปี้ยนชิพในค่าตัว15ล้านปอนด์นะครับ บอลมาที่แบมฟอร์ดไหลมาที่เฮนันเดสบอลมาที่รูเฟ่แต่ว่าแอสซิยัง ดักไม่ได้ครับสกอตเปทิเมเน่เคลียร์ออกไป มาเซียล เล่นไม่ได้แล้วครับ ไอริงไปที่แบโร ไปที่แบมฟอร์ดติดลินเดเลฟแล้วครับ วางมาแล้วลูกากูเก็บได้ครับลูกากูหลุดไปแล้วแต่ ดวลกับคูเปอร์ลุกทันโอ้โหแต่ลูกากูแม่เท้าครับโอ้โห แม่ก็ยังได้ยิงนะครับแต่โอ้โหคาซิยาก็ปัดทิ้งออกไปได้ครับ ได้ลุยต่อครับแมนยูไนเต็ดครับแอสยัง เสียเปิดไม่มาต้ามงไม่ถึงมาติสหลุดไปอีกที่หนึ่งไม่ถึงแดเนียลเจมส์ บาโร ไปที่ไอริง ปาโลเฮอร์นันเดสฟิลิปส์ เฮอร์นันเดสให้ฟิลิปอีกครั้งไปที่บาโร ไอริง ไม่ผ่านลูกชอเปิด บอลยังไม่ไปไหนแบโรวางยาวติดทางด้านฟิลโจนส์ครับ มาเซียล คนมาต้าแมนยูไนเต็ดจะสวนแล้วครับคนมาต้าวางยาวไปที่ลูกากูโฮโฮคาซิยามาถือว่าอ่านขาดนะครับ ออกมาปัด ทิ้งออกไปได้นะครับไม่นั้นเนี่ยอาจจะเสียทางด้านลูกากู บาโร เปาโลเฮอร์นันเดส ไอริงจิ้มต่อให้แบโรแล้วเปิด ไม่แม่นครับติดลูกช่อ มาต้า ให้มาติสสกอตแม็กเทมเน่ แอสยัง จ่ายไปติดฟิลิปครับเปาโลเฮอร์นันเดสให้ฟิลิปส์ แล้วคนมาต้ายังไม่ได้แล้วก็จบครึ่งแรกครับ ศึกสงครามกุหลาบครับ Manchester United กับลีดส์ยูไนเต็ดครับ แมนยูไนเต็ดนำอยู่ 1-0 นะครับ มาชมเกมสงครามกุหลาบหรือ War of the Rose กันต่อนะครับ เป็นเกมกระชับมิตรนะครับ Manchester United กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ครึ่งแรกเป็นแมนยูไนเต็ดที่นำอยู่ 1-0 นะครับ บาโร ไปที่ไอริงชิงกับบาโร แบโร ติดมาติสนะครับมาติสแล้วเปิดยาวลูกากูเอาลงได้ครับลูกากูออกขวาที่มาเซียลปั่นไปซ้ายที่แดเนียลเจมส์ เข้าในแล้ววัดกลางมาที่มาติส เอาซ้ายมาต้า แล้วไอริงโอ้โหนอกเขตครับเป็นฟรีคิกของแมนฯ ยูไนเต็ดนะครับลูกชอให้เจมส์แดเนียลเจมส์เปิดมาที่สกอตแม็กโทมิเน่ครับโอ้โหมงเบาครับ ไปเข้าซองคาซิยา คู่นี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมานะครับ ก็เป็นสงครามครับเป็นการแย่งชิงราชบัลลังก์ระหว่างแคว้นแลงคาสเตอร์นะครับกับฝั่ง แมนเชสเตอร์นะครับแล้วก็แคว้นยอร์กเชียร์นะครับรวมถึง การปฏิวัติ ความเจริญของเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยนะครับ ส่งผลให้ มี ความบาดหมางกันมาครับ ลองไป search ประวัติความเป็นมาดูนะครับ ว่าคู่นี้นี่ <laughs> เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมาเซียล ไปขวาให้ที่สกอตแม็กโทมิเน่โอ้โหซัด ตรงตัวกิโกคาซิยานะครับ อย่างแค่ 1-0 เท่านั้น เดนตันไฮโดรเฟ่ เดนตันอีกครั้งเดนตัน ไอ้สายแบมฟอร์ดติดแอสซี่ยังแบมฟอร์ด โรเฟ่ให้ฟิลิปส์ แบมฟอร์ดเอาลงได้แล้วให้ที่โรเฟ่ไหลมาฟิลิปแบมฟอร์ดปัด <laughs> บอกมาแล้วยิงสวนเลยครับโอ้โห ทางด้าน เวสคิลครับที่ได้ซัดไกลแต่ไม่เข้ากรอบนะครับโดยครั้ง โอ้แนวรับแมนยูไนเต็ดเอาไม่อยู่จังหวะนี้ครับสกอตเมโทมิเน่นะครับมงเคลียร์ออกมา แล้วเบสคิล ซัดไกลไม่ตรงกรอบ โอ้โหแล้วถอดแดเนียลเจมส์แล้วโอ้โหแล้วส่งเจสซี่ลินการ์ดส่วนลีสครับส่งดาลัสลงไปแทนลูเฟ่ ฟิลิปส์ แอมฟอร์ดไปที่ฟิลิปอีกครั้งเฮอร์นันเดส เอาไปฟิลิปมาด้านซ้ายแล้ว ฟิลิปติดมาติส เดนตัน ไหลมาโอ้โหสกอตแม็กโทมิเน่นะครับที่เคลียร์ แล้วแมนยูไนเต็ดจะสวนไม่ได้ เจนเซนไปที่คูเปอร์โอ้โหแต่ยังได้อยู่ครับคูเปอร์ เฮอร์นันเดสฟิลิปส์ เดนตัน ไปที่แบมฟอร์ดติดโจนส์ อาลาส ลีสได้ลุยต่อนะครับ วิงส์ครับลงไปแทนแบมฟอร์ดครับ เปลี่ยนอีกคนของฝั่งลีดส์ยูไนเต็ด แมนยูไนเต็ดนี่ จบ กระชับมิตรนัดนี้ก็จะไปเล่น รายการ ICC ต่อนะครับ ที่สิงคโปร์ครับ นัดแรกก็จะเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ ลูกาโก โลโกดิมาที่เจสซี่ลินการ์ด 2-0 เลยครับโอ้โห ตัวสำรองลงมาครับเจสซี่ลินการ์ดครับ พังประตูให้แมนยูไนเต็ดครับทิ้งห่างลีดส์ออกไปเป็น 2-0 ครับ ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะออกบอลยาวของเซลโรเมโรแล้วก็โกให้ นี่ครับแล้วก็มาจบที่ทางด้าน เจสซี่ลินการ์ดครับ ลูกาโกกับลินการ์ดเล่นกันเพียงแค่2คนนะครับ บราวน์ครับลงไปแทนเปาโลเฮอร์นันเดส ในช่วงไม่ถึง20นาทีครับแมนยูไนเต็ดครับนำลีดส์ 2-0 ดาลัส ติดแอสซียังครับแอสยังหัวยาว บอล ริสคิวมาที่คูเปอร์ เป็นเกมกระชับมิตรแต่ว่าไม่ได้เจอกันนี่นานแล้วนะครับ ดาลัสติดขวนมาต้า ไต่ริมเส้น ลูกาโก ไปได้ลูกาโกเปิดไปไม่ถึงลินการ์ดนะครับราวไปที่ เบสคิว ไป ไอริง คูเปอร์ แม่ตอนแรกนี่ลีส นึกว่าลีสจะได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ โอ้สุดท้ายเพลย์ออฟแล้วไม่ผ่านครับ ก่อนหน้านั้นลีสก็อยู่ จ่าฝูงของลีกแชมเปี้ยนชิพแต่สุดท้ายหล่นลงมาที่3แล้ว ไม่ได้ไปต่อครับ ทีมที่เลื่อนชั้นมาพรีเมียร์ลีกก็จะมี นอริชซิตี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่านะครับ วิลล่านี่มา จากการเพลย์ออฟนะครับเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ได้บราวน์ไปที่ดัลลัส เปิดมา ไปถึงวิงส์ครับ สกอตแมคโทมิเนตเคลียร์ ลีสยังได้อยู่ครับเวสคัต จ่ายติดลินการนะครับ แมคโทมิเนต วางมาลูกากูให้ลินการ์ดมีบราวน์อยู่ข้างหลัง เสียบอลไปแล้วแจนสันบราวน์ ไอริงไปที่แบโร แบโร หนีลูกชอได้แบโรหายไปที่บราวน์ บราวน์ ริมเส้นเปิดเรียดติด ลินการ์ดนะครับมาที่สกอตเบคโทมิเน่แล้วเคลียร์ออกไปครับสาดยาวๆไม่ถึงลูกากูอ้าวเสียบอล แล้วลูกากูได้บอลนะครับลูกากูติดบิสกุตบราวไปที่ ฟิลิป ทด2นาทีทดเกินแล้วแล้วก็จบเกมครับ เกมกระชับมิตรศึกสงครามกุหลาบนะครับ เป็น Manchester United ครับเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้2-0ครับ สองทีมนี้มีความบาดหมางกันมานานครับลองไป search ดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เกิดจากแคว้น2แคว้นนะครับมีปัญหาบาดหมางกันเนาะ ลองไปศึกษาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงเกมกีฬาเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คู่นี้แข่งจริงวันที่ 17 นะครับ ก็วันนี้สิ 17 กรกฎาคมครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ถ่ายช่องไหนถ่ายน่าจะถ่ายช่องแมนยูทีวีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับลองไป ค้นดูนะครับสำหรับแฟน Red Army นะครับ ตอนนี้เป็นเกมกระชับมิตรครับ ก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะไปเล่น ICC นะครับ แล้วก็เปิดฤดูกาลนะครับพรีเมียร์ลีกมาสิงหานี้นะครับ ต้นเดือนสิงหาก็มาแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำคลิปเหมือนเดิมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ